สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปจาก stream นะครับ บรรยากาศในคลิปเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่ผมอัดเองนะ ผมอยากจะได้คำแนะนำจากคนดูนะครับ ดูกันแล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ผมจะได้เอาไปปรับปรุง อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ราคาหัวคืออะไรอ่ะ เอามันหายไปแล้ว เอ้าไอ้ตะกี้คืออะไรอ่ะ ราคาหัวเหรอ ผมต้องไปเกาะวะ ต้องไปทำ quest ล่าสัตว์เผื่อแบบโชคดีได้เติม battle pass พี่เมื่อวานผมเองนี่แหละที่ถือแกลลอน <laughs> ใช่เหรอ อุ้ยผมกดย้ำๆนี่น้ำมันหมดปะมีคนบอกว่าที่น้ำมันหมดก็ก็มาบ่อยๆนะคะ ยังอยู่ยังอยากดูเอ้า มอไซค์ ขึ้นดิน้องขึ้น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  ไปฮะ ออกทะเลกันเรา ถ้าผมกลับเข้าตัวเมืองไม่ได้ก็บังเอิญมาเจอกันหน่อยนะครับ <laughs> ทำทรงบังเอิญมาเจอกันหน่อยนะ <laughs> โอเคป่ะ <laughs> ทำทรงไอ้พี่ผมมาล่าสัตว์เหมือนกันกลับกลับด้วยกันไหมครับอะไรเงี้ย อินโล ผมคือบากิวตาย ผมยิงเสือขาวนี่เป็นอะไรปะเนี่ยโดนจับปะอุ๊ย ที่มีคนมีคนมีคนน่าจะเพื่อนเก่าผมนะครับชื่อมอคค่า ไออันนี้ชอบชอบชอบล่าสัตว์ชอบล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจเดี๋ยวผมไปทักทายมันหน่อยเอ้ยสวัสดีมอคค่า
อะไรหายไปนานมากนะ
ใช่มอคค่าปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
คุยกับกูด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เอ้ย อันนี้ไอ้จอบกับไอ้จอบไอ้จอบ เอ้ยไอ้นี่โดนขังว่ะ <laughs> ว้าวมาแล้วครับผม ผมคือแบกิล แล้ววันนี้ผมจะมาล่ากวางนะครับ <laughs> แกไม่รอดแน่ ฮึบ แทงดิ ไม่แทงอ่ะ โอ้เอาถีบเอ้ย หนึ่งหนึ่งกับกวางครับผมเสียบ เอ้ยโดนแทง ย่า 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 อืมอืม อืมเตะ อืมกระทืบซี่โครง ร้องอะไรร้องอะไรร้องอะไรมึงร้องอะไรอืมอืมอืม เป็นอะไร อืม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  อืมอืมกูรู้ว่ามึงทรมาน รอกูแป๊บ นี่ <laughs> อย่าไปทำนะครับเหมือนไอ้วุฒมันแทงสัตว์ชาติไหนจะตายมึงหนึ่งหนึ่งเดิมพันกูไหม น้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอชาติไอชาติแม่งมากับสาว อ๋อไม่ใช่นี่หว่าผู้หญิงจำผิดจำผิดแม่งแต่งตัวเหมือนกัน เออชนหมา เฮ้ยอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่ง นี่ตาย โป้ อยากเห็น reaction ตอนมี ตอนมีคนดูให้หนึ่งหมื่นอยากเห็น reaction โอ้ shit reaction ผมเบื่อว่ะผมเบื่อทำไงดีวะ ตอนนี้ผมเริ่มเบื่อละ เริ่มเบื่อ จะไปไหนสัตว์ นี่ไง เลือดสาดอ่ะ อืม ผมเด็ก Free Fire เขาครับโทษทีทำไมต้องควักมีดเพื่อแทง เอ้าก็มันบอกให้ควักอาวุธอ่ะ โอ้เชิดเฮ้ยเรากลับกลับดีกว่าปะ มีสาวมาล่าสัตว์ด้วยเหรอวะ เขาไม่กลัวโดนเสือกัดไงผมอยากเอารถคันนี้เข้าไปในเมืองด้วยอ่ะ
มีสเปรย์ไหมครับมีสเปรย์ไหม ข้าวก็ได้
ไม่แป๊บนึงพี่ดูก่อน
ไม่มีเลยอะ
ครับนึงนะผมเอาอยากผมอยากเอารถ อุตส่าห์เสียตั้งห้าร้อยอ่ะมันมีสวิตช์เวททำแอคจัดแน่นอนกว่าจะตีติดอะเนาะ ฟาร์มมือด้วยดิ โคตรเอาอะ เสียตั้งห้าร้อยยอมเสียเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านว่ะเฮ้ยติดมือเฉยเลยติดมือ มือจะเอากลับด้วยจริงอ่ะเอ้าก็นี่ไงเนี่ยพูดเล่นนะ เสียตั้งห้าร้อยอ่ะอู้ท้องฟ้าอันสดใสแล้วมันจะเอาขึ้นฝั่งยังไงพี่ก็เข้าฝั่งไงฝั่งมันมีเยอะแยะไปขำอะไรกันวะ <laughs> ก็ห้าร้อยอ่ะต้องก็ หาทำจัดเอ้า มันเราก็เช่ามาไม่ใช่เหรอวะมันก็ได้นี่เออเจะปวดเยี่ยวอีกแล้วว่ะแป๊บนึงนะ กินน้ำเยอะอ่ะแป๊บนึง
A few moments later.
โดนใบนะพี่โดนอะไร บ้าบอเราเช่าโดนอะไรไม่โดนหรอกโดนก็แย่ละ เฮ้ย อย่าอย่า เชี่ยจริงเหรอวะหู เชี่ยแม่งตกเชี่ย มันจะถึงอยู่แล้ว อยากแปลกต้องแตกต่างเว้ยจริงๆอย่าหาว่าผมสอนเลยชิบหายละคอมไม่โหลดเชี่ยคอมไม่โหลดภาพอ่ะ เอ้ยอย่าแซวนะใครแซวผมแบนใครแซวว่าความกากผมแบน แบนแน่แบนแบนหมดอ่ะแบนแบนหมดเลย คอมไม่โหลดอ่ะดูดิคอมกากจัด แบบไม่โหลด <laughs> อายเขาอ่ะอย่าคอมโคตรกากเลยดูดิ What the fuck เฮ้ยอย่าขำดิเฮ้ยอย่าขำอะไรอ่ะ ชีตรงนี้อะไรตรงนี้อะไรตรงนี้ละ หรือว่าเราเราต้องเอาไปข้างหน้าวะ ตะกี้มันตกข้างๆใช่ปะ อ่านะเดี๋ยวผมตกเดี๋ยวแป๊บนึงมันความจริงใช่ไหมอะไรนี่จะอัพแล้วเนี่ยรอซันคุงสปอนเซอร์อยู่นะครับ <laughs> ดูอยู่ปะเนี่ย <laughs> เชี่ยรถมันถอยปะ เอ้ยไม่ใช่รถมันถอยเรือเรือมันถอยอะ เอ๊บ เออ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  รถเช่าเหลือห้าสิบนาทีเดี๋ยวสิบห้านาทีอ๋อมันมีอ๋อรถเช่านี่หว่ามันมีเวลาจำกัดใช่ปะ ต้องรีบหน่อยนะครับต้องรีบหน่อยต้องทำทำเวลากันหน่อยนะ จีบสาวให้ดูหน่อยมีค่าครูไหมล่ะครับค่าครู พันหนึ่ง จีบให้เลย พันหนึ่ง ช่วงนี้ร้อนตัง ไปกลับบ้านนะแล้วลูกพ่อ ไปลูกพ่อ กลับบ้านละแพงจัดแพงไรวะหนึ่งพันมันจะล่วงหรือเปล่าวะ มันล่วงแน่นอนเลยถ้ามันเจอคลื่นอ่ะมันเจอคลื่นใช่ไหมที่มันล่วงอ่ะเนี่ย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 อันนี้ขนาดไม่มีคลื่นนั่นน่ะมันต้องมีสักหนึ่งคนว่ะที่แบบมาคล่อมมอไซค์ไว้อ่ะลงคลิปกี่โมงครับ <laughs> เนี่ยมีคนรอดูคลิปเต็มเลยเนี่ย ลง stream ในวันไปตัดคลิปอุ้ยอุ้ยอุ้ย It's ghetto อะไรก็นะเว้ยผมว่าแอดมินแกล้งผมเว้ยแอดมินแกล้งผมเนี่ยแอดมินอยู่บนหัวตอนเนี้ยมันแกล้งผมไปรวยยังพี่เหรอรวยแล้วครับผมรวยด้วยเขือถ้าน้ำมันหมดกลางทะเลมันจะเป็นยังไงไม่รู้ดิเนี่ยตอนนี้มันก็หมดนะเห็นปะมันยังมีแสงไฟออกเห็นปะตรงท้ายท้ายท้ายเรือ <laughs> เดี๋ยวนะผมว่าผมขับตรงไม่ใช่เหรอวะทำไมมัน นี่จะไปไหนเนี่ยอาบน้ำพี่โอเคครับเดี๋ยวไปอาบวันนี้เราทำ quest เหลือข้าวหมู ข้าวหมูข้าวหมู
Derp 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 derp.
เฮ้ยแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะ <laughs> ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะ แต่แอดมินเขาไล่ตรวจชื่อนี่ชิบหายแล้วนะผมบอกเลย เสียกี่ล้านวะเนี่ยคนในเมืองเยอะไหมครับเยอะครับเยอะเยอะเยอะแต่ โฟร์ คิง เอ็กซ์ ดี ดีนะครับประเทศ whitelist ฟรีเหมือนกัน โฟร์ คิง เอ็กซ์ ดี ผมแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นไปเล่นไปเล่นได้รอจะหมด โอเคครับว่าง รอแป๊บครับว่าง ปิด stream ตอนไหน ตกจากรถได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาอะไรอ่ะคาด belt แล้วไม่ใช่เหรอวะ อยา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 เฮ้ย อ๋อ
เออพี่ชายผมชุบไหมครับ
อ๋อ ได้ได้ครับเอ้ยขอบคุณครับ
พี่ ครับแล้วนี่พี่ชายมาทำอะไรตรงเนี้ย
เออมีมีมีสเปรย์ให้ผมไหมกับกาแฟผม
สเปรย์เหรอครับ
ซื้อซื้อต่อไม่ก็ เฮ้ยผม
เอาไหมครับมีอยู่
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
เอาครับแล้วแล้วรถพี่อ่ะ
นะครับรถผมมีดูนี่ดูนี่ดูนี่
ที่บาคาร่าน้อยครับ ฟูรัตอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อ่ะ บาคาร่า
ไอวุฒสี่สิบเก้า รัดยาง
<laughs> บาคาร่าเหรอครับมันเล่นไม่หนุกอ่ะมันเล่นได้แค่หนึ่งพันอ่ะเราไปที่นู่นแล้วกันนะเราไปเมืองฟ้าฟ้าน่ะแล้วก็ต่อด้วยการมาดูรถที่ร้านค้านะครับแต่ก็มาดูเฉยๆนะไม่ได้ซื้อเพราะผมมองว่ารถในร้านค้าเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับถ้าจะซื้อทั้งทีเนี่ยก็ซื้อให้มันดีไปเลยแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าขัดใจเนี่ยขอโทษด้วยนะครับเข้าใจไหมครับพี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับผมคือตะกี้ก็เพิ่งดูรถอยู่แบบๆออกมาได้แค่แป๊บเดียวครับเรื่องไม่คาดฝันเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นเจอโจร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 อันนี้ผมผมผมรู้ผมพอจะรู้วิธีเล่นเฮ้ยเหี้ยมันยิงอ่ะเฮ้ยมันยิงอ่ะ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 ชั้นนี้น่าจะถูกใจบางคนนะครับตอนนี้น่าจะกำลังเมนละโคตรโง่เลยวิ่งให้เขาตีอย่ากูกดก่อสามตัวเฮียมันมีปืนน่ะเนี่ยกูเล่นยังไงเนี่ยไอเวนเนี่ยมันมีปืนน่ะโอ้
ไอ้มันตัวอะไรวะเพื่อน
<laughs>
ไม่รู้ตัวจี๊ดอ่ะมันปล้นไม่ได้วะเพื่อน กระทุ่มปล้นดิ ไอ้ยมึงมาปล้นดิกูปล้นไม่ได้ว่ะเฮีย
เฮียแค่กูยังเอาเบอร์ดี้กูไปด้วยอ่ะเบอร์ดี้ป่าวะ
กาแฟ โอ้ไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะ
เฮียมึงเอากูมาส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะโจรเฮียเลยเนี่ย
ใช่ติดแบ็คลิสต์อยู่แต่หมอส่งมา
มาใส่บินก่อน
ไอ้เฮีย
มาใส่บินก่อน
แล้ว
อือ
ใส่
ใส่แล
หือ
แล้วใส่แล้วได้ไง
้ว
<laughs> มาจุ๊บได้ไงวะ
เนี่ยสกาเลตหมื่นห้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสกา
เอากูมาส่งโรงพยาบาลด้วย
พี่เลดพี่
เลตหมื่นห้า
เฮียโคตรสุดอ่ะ
พี่ชูริปเปอร์มาใช่ไหม
ใช่
หมอหมอมึงเห็นกูปะเนี่ย
ตำรวจชุบฮ่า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 
ตำรวจชูพี่เลดใส่บินไอ้โอ้
หมอ
ดีจริง
หมอมีคนตุยเนี่ยเห็นไหม
ๆเห็นไหมใครวะ
เออ กูนี่แหละ
เอ๊ะฮัลโหลชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเดิมครับพี่
กูก็ว่าอยู่เสียงคุ้นๆไอ้เหี้ยไอซีโร่
ผมไม่เปลี่ยนชื่อ อะไร
ว่าอยู่ทำไมเสียงคุ้น
โจงฟังกูนะ มึงกล้าหนึ่งหนึ่งกูเปล่ามึงดูมึงดูเงินในตัวกูนะ กูให้มึงเลยสี่หมื่น ถ้ามึงชนะกูมึงเอาไปเลยแต่อย่าเพิ่งมาตอนนี้กูไปเอากูขอไปเลเบลก่อนอย่าเพิ่งมานะโอเคปะ น้องมึงเห็นปะ สามหมื่นเก้าอ่ะถ้ามึงไปฟาร์มองุ่นอ่ะ มึงฟาร์มตาเหลือกอ่ะ
ให้ไปส่งไหม ผมไม่ส่ง
อีแม่ง
เอาของคืนไหม
กลางหนึ่งกูเปล่ามึงลงมาดิ
โอ้ เอาไหมล่ะ
เอามาดิลงมาดิ กูไม่มียา มึงเอายามาดิ
เอาขึ้นไปทำไมล่ะในบอกหนึ่งหนึ่งแล้ว
เอาไปเอายามาดิ
ได้ได้
ยากล่องไม่ได้ เฮียโจรเฮียอะไรเนี่ย เฮียค้างว่ะ
ลงไปดิ
อะไร
เอาลงไปดิ
ลงทำไมกูเหนื่อยกูขอพักก่อนแป๊บนึง ไหนกอกกูอ่ะเอากอกกูมาดิ
เหนื่อยเหรอ
กอกกูอ่ะ ส้นตีน เฮ้ยมึงจะมึงซ้ำดิโอ้
เอ้าไหนบอกหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยมึงไดียินกูปะเนี่ยกูขอพูดหน่อย ไดียินกูไหม
ว่าไง
เฮ้ยมึงไอ้อะไรอะมึงอะไรเนี่ยเนี่ยมึงบอกบอกมาหนึ่งหนึ่งไง มึงเอ้ยมึงชุบไปก่อนมึงชุบไปก่อนดิ
ก็หนึ่งหนึ่งไงเมื่อกี้
ชุบก่อนเอ้าไอ้เชี่ยมันโจรคุณธรรมให้ของกูคืนด้วย กูแทงได้กลัวมึงหมดอะ โอ้ยเอ้ย ไอ้ตีหลังกูคิดได้ไงวะหัวกูแตกได้ไงเออ มึงเก่งเนาะเป็นอย่างเฮียเลยอะ
เออเอาข้าวไปด้วย
โอ้ให้เข้าก็ได้
เงินที่ให้เกินไปเอาไปค่าหมอนะไอ้กระจอก เจอกันนะไอ้กระจอกหนึ่งหนึ่งก็ไม่ไหว
พี่ตุยนะพี่ ว่าผมเพิ่งชุบไปเมื่อกี้นะพี่ พี่พี่ตายเพราะอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ดีผมก็วูบ
ผม เอ้า หลอดหลอดพี่หมดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ดีผมก็วูบโจรแม่งเฮียเนาะ มาคุยกับกูดีๆดิน้องโจรอ่ะกูอยากได้รถมึงขับว่ะ กูขอขับสักวันนี้รถมึงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวสักพักก็มาอีก <laughs> มึงอย่างเฮียเลยพี่ขับรถถังล่า เอ้ยใจเย็นน้องพี่ไม่อยากทำมันวะมันกากไอ้พวกเฮียเนี่ย อุ้ยเฮีย เชี่ยมันกวนตีนเนาะ เชี่ยมันกวนตีนจังวะ เขาดูอะไรกันวะ
เชี่ยเชี่ยพิมพ์อะไรเนาะ
สี่สามสามสี่สี่ห้าเฮียเลขสวยจังวะ สี่สี่สามสามสี่สี่ห้า ใช่ไหมวะย้อนหลังน่าจะดูได้ครับแต่ผมว่ารอดูในคลิปน่าจะดีกว่าเดี๋ยวผมเอาไปตัดลงในคลิปด้วย แต่ไม่รู้จะตัดมายังไงเลยว่ะผมไม่ได้พูดอะไรที่มันเกี่ยวกับที่เกี่ยวกับในเกมเลยเว้ยพี่เด็กนั่งคุยกับ นั่งคุยกับคนดูเนี่ย ไม่รู้จะออกมายังไงเหมือนกันนะ ต้องลองดูก่อน เฮ้ยมึงโจรนี่หว่าไอ้เหี้ย ฮะ
กูไม่ใช่โจรใครวะ
โจรไงไอ้เหี้ยแต่งตัวเหมือนมึงเลยเนี่ย
คนละคนป่ะ
ไหนมึงลองทำเสียงสปอนบ๊อบดิ
ทำไงวะ
เสียงสปอนบ๊อบอ่ะ
ทำไงดัดเสียงอะนะ
เออ
ฮัลโหลพี่
นี่ใช่เลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เสียงอ้วนๆเนี่ย
คนละคน คนที่อะไรไม่อ้วน
<laughs> วิโน่ ขอขับหน่อยดิ
ฮะ มึงก็ไปขับดิ
เทียนวิ่งขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออมันแรง พี บี เอส พี อ่ะ
ขอขับหน่อยเช่า คิดวันละเท่าไหร่
เอาไปเดี๋ยว ไม่อ่ะมึงใช้จนมึงอยากเอามาคืนก็เอามาคืน
อ๋อ อ่ะกุญแจล่ะ
กุญแจก็อยู่มือ มันไม่อยู่กู
ทะเบียนอะไรวะ ไม่มี นะ
K K T Q
เค ที คิว เค ที คิว ไม่มีนะ
มันต้องรีตอมอรอบนึงอ่ะตั้งมันเดี๋ยวมันอยู่กับมึงไปละ มึงลองไปดูในคลังเลยไปพาวไปพาวก็ได้ปะ
ไม่กูขึ้นรถไม่ได้เลยอะ อ๋อได้ละ ขายได้สามสามสิบห้าล้านเหรอว้ายโอ้โห พอได้รถมาเนี่ยผมก็ได้เอามาแต่งนะครับก็แต่งเป็นสีขาวนะแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่า
เออกูเข้าใจเว้ยความเท่
สเปคสาวมึงเป็นแบบไหนอะสเปคสาวมึงเป็นแบบไหนสเปคสาวๆมึงอะเป็นแบบไหนอะ
แม่ของกูของกูเป็นสไตล์แบบแต่ง อะไรนะมึงหมายถึงผู้ผู้หญิงเหรอ
สเปคสาวไงสเปคสาวอะมึงชอบแบบไหนอะครัวซองโกโก้แมวดำ
ไม่เอาอ่ะ
เอา
เพราะกูไม่ชอบ
เอาเอาสเปคสเปคในฝันมึงเป็นแบบไหนเอาสาวยังชอบไม่เหมือนกันเลย
เกี่ยวที่อะไรเป็นสาวไอ้เหี้ยกูหมายถึงรถ
เอามันก็เกี่ยวไงสวยป่ะคนดูสวยป่ะอยู่กับกูก็นานนะเว้ยทำไมมึงไม่พากูมาทำอะไรแบบนี้วะฮะมึงปล่อยให้กูฟาร์มงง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 งมึงเห็นป่ะ
แต่กู เห็นว่า
มึงติดตามเปล่าติดตามเปล่าอะเฮ้ยอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่งแดกข้าวอร่อยเลยไอ้เหี้ยช่องเหี้ยน่ะ กูให้มึงหนีนะ
ไม่ไอไอที่ฉีดฉีดกับหมอเขาเรียกว่าอะไรนะโคติน
โปรตีนโปรตีน
โปรตีนเอาโคตินไอ้เหี้ยเมื่อไรที่เธอผิดหวังโน่เลิกเลิกกลับไปหาคนเก่าได้ยังเนี่ย
คนเก่าใครวะ
คนเก่าไงคนเก่าแฟนเก่าคนคนโปรดอะ
กูไม่มีอะเดี๋ยวคนเก่า กูมีแต่คน เอ้ยไม่มีอ่ะมึงเปิดตะโกนดิเฮียไม่ได้ยิน
กูเปิดตะโกนแต่กูไม่ได้พูดกูขี้เกียจคุยกับมึง
อ่ะมึงพูดอย่างนี้กูแล้วว่างั้น
โน่เสียเสียงเสียงกูแปลกๆว่ะเอาขนมไหม
หนุ่มนะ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 
คนนั้นเสียงหล่อปะ คือคนที่มึงดูในทีวีอะเสียงหล่อไหม
ผมก็รอเหมือนกันนะครับพี่
ไหนลองลองทางลองทำเสียงหล่อๆดิ
มึงเหลือให้เขาตะกอกก็ได้พักไอ้ชิบหาย
มันไม่ทันแล้ว
กดมัน cancel ได้มันน่าเขาน่าจะทำ quest อะ
มึงใจดีกับทุกคนยกเว้นกูอะ
ทำไมวะ
ไปไหนก็ไปไปแล้วก็ได้ลงมาเลเบลนะครับมาเอาของบอกเลยว่าไอ้คนนี้ของมันเยอะมากเลยนะครับแต่ผมไม่ได้ลืมนะครับที่จะขอบคุณเขาไว้ถ้าเกิดว่าผมไปหามัน โอ ซี เดี๋ยวผมไปเลี้ยงชาบูมัน
อ่ะมึงเอานี่ไปขายให้ได้อ่ะไอ้เหี้ย
อะไร
กล่องกล่องละสามแสนเลยนะเว้ยสองแสนมั้งสองแสนห้าเอามึงเอาไปไว้ขายได้มึงเอาไป มันขายไม่ออกหรอก มึงหาคนซื้อได้มึงก็แปลว่ามึงเก่งละ
สินสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับพี่
เอามึงเอาไปเผื่อมึงหิวไอ้
สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณมากเลยครับผมรักพี่ที่สุดเลย
เอามึงเอาไป
การดราม่าการดราม่าพูดไปก่อนพูดไปก่อน พูดไปก่อนนะช่วงนี้พูดอะไรพูดพูดไปก่อนนะผมขอบคุณแล้วนะครับขอบคุณแล้วนะครับผมผมขอบคุณนะครับพี่พี่รับรับอันนี้ขอบคำขอบคุณผมหน่อยดิพี่
ครับ
ไปละเจอกัน
เฮ้ยมันด่าคุยได้ป่าวะ คนดูมันด่าคุยได้ปะ มันด่ามันด่ามันด่าคุยได้ไหมไอ้เหี้ยแม่งเอาแม่งไปละแต่ไม่เป็นไรโดนแทงหนึ่งทีการที่ ได้ของโคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็เห่อรถครับขับรอบเมืองเลยแม่งปลอมเสียงยังรู้ว่าใครอ่ะ <laughs> อันนี้ขออนุญาต โอ ซี นะครับ ปลอมเสียงยังรู้ว่าใครอ่ะ <laughs> ปลอมเสียงยังรู้เลยว่าใคร แม่งคนที่อะไรวะแม่งปลอมเสียงอ่ะยังรู้อ่ะแล้วก็ต่อด้วยลงมาเลเบลนะครับมาตีบูปินสนับแต่วันนี้ดวงค่อนข้างมาครับตีครั้งเดียวติดเลยแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันติดรอยหรือเปล่าแล้วก็ต่อด้วยการตีบูปินไม้นะครับแล้วก็โชคดีอีกแล้วครับตีติดเลยแล้วก็เอาเงินแดงเนี่ยมาผ่านเล่นจะเรียกว่าผ่านเล่นก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมจะต้องตีเอา coin fail ยืนตีอยู่นานเลยครับสามสิบเก้าครั้งถ้าเกิดว่าจะตีสนับเนี่ยต้องมี coin fail ตั้งห้าสิบเนี่ยแต่พอมาดูไม้เบสแล้วก็ไม้พูเนี่ยเกือบเป็นลมฮะเพราะว่าสองอย่างนี้ใช้ coin fail เยอะมากเลยครับรถหายเหรอ รถหายโอ้รถหายไม่ได้ล็อกหรอวะ
ล่มดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครอ่ะที่เจอที่โคเคนปะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าเลนครับเลน
เห็น
คุณคุณลมเอาแบบ พี ที บี สองไหมในร้านค้าผมขายสองล้านแต่งเต็ม
อ๋อไม่เป็นไรครับผมไม่มีตังค์ตังค์ไม่ถึงตังค์มีล้านเดียวเอง
ถ้าเกิดเอาจริงล้านห้าผมให้ก็ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ละ <laughs> เปิดบัญชี
โอ้ยอย่าอย่าเลยครับถ้าล้านห้าเนี่ยผมเหลือแสนเดียว ใช่ใช่ใช่
<laughs> จะเอาไปขับก่อนไหมสองล้านห้าครับสามสิบวันลองซื้อมาใช้ดูนะ
เนี่ยนะ
ใช่ใช่ทียี่สิบลองขับไหมครับ
รถ รถคุณเหรอไหนไหนลองลองลองหน่อยครับ
ใช่ใช่รุ่นนี้มันเป็นทียี่สิบนะครับ เอส พี ลองขับดูนะ
อันนี้รถ Battle Pass เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมซื้อมาเหมือนกันครับเพิ่งมาเล่นเหมือนกัน
อ๋อโอเค
ยังมึนตึบอยู่
ลองหน่อยครับ
ได้ครับได้
ออกไงวะเนี่ยไอ้เชี่ยเย็ดแม่ โอ้ย โอ้โหเสียงท่อ เฮ้ยกับกับ จี ที บี อะไรอะไรอะไรแรงกว่าวะ โอ้
เป็นไงครับ
โอ้ดีดีครับดีอยู่สามสิบวัน
ใช่ใช่สามสิบวัน
จำเลยครับจำเลย
<laughs> ลองขับดูนะแบบเกิดมีเงินลองจัดดูครับคุ้มอยู่
ครับ ฉีดน้ำหอมกินอะไรครับ
ลาเวนเดอร์ครับ
อ๋อโอเคครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอแปด ไอแปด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 หายก็คือหายแหละช่างมันเรารีประเทศอะไม่ชอบล็อกรถด้วยแหละอีกอย่างอะ นี่ไงรถใหม่ เอ๊ะ ขอแบบ ถ่ายปกคลิปหน่อยดิ น้ำพักน้ำแรงนะครับ เชียมีไม่กวาดอยู่ข้างๆด้วยอีใครเอามาเนี่ยปกคลิปอะเป็นเป็น ไอแปด แต่ได้จริงอะ จี ที บี ปกคลิป clickbait จิบหายเลยรถน้ำมันหมดเหรอ โอ้อยากมีเมียเป็นหมออะอยากให้เมียคอสเพย์เป็นแบบพยาบาลอะไรเงี้ย หรือว่าตำรวจดีวะไม่ตำรวจก็ได้นะ feel แบบจะล็อกมือโอ้จักรยานสีแดงขี่ไปสู้หลุด ขับบิ๊กไบค์ได้ไหมอยากขับบิ๊กไบค์อะไปพาบิ๊กไบค์ดีกว่าปะ อันว่าช่างมันแล้วนะอุ้ยอุ้ยขอโทษครับจุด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 ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
และช่วงนั้นเนี่ยรถก็หายครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วย ก็เลยมาแต่งตัว และการแต่งตัวครั้งนี้ก็ฉีกแนวเลยครับ มาแนวผู้ชายแบบอบอุ่นเทสดีอะไรอย่างงี้หล่อไหมพอขับไปขับมาก็มาเจอรถตัวเองครับที่แลนด์ม่วง งงอยู่เหมือนกันครับว่าใครขับมา คิดย้อนกลับไปเนี่ยผมน่าจะลืมล็อก ไม่ก็กดล็อกแล้วแต่ไม่ติด
เห็นป้ามีคนขับมาจริงๆถ้าเกิดว่าเราพาวซวยเลยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะหาเงินสี่สิบล้านซื้อกับมันแต่อันนี้ยืมยืมมันมาขับก่อนเฉยๆมีกี่คนเนี่ยคอมเมนต์กันอยู่เนี่ยสามสี่คนดูนี่ไหนกันวะมือถือปะร้อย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 กว่าคน
พอได้รถตัวเองมาก็เลยลองเอามาขายแคปดูครับ ก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้นานพอสมควรเลย แต่ก็ยังขับไม่ค่อยเข้ามือนะครับ เพราะมันเลี้ยวง่ายแล้วก็แรงมากๆ เพิ่งจับวันแรกก็เนาะเอาอะไรมาก หลังจากได้ขับคันนี้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยใช้กล่องซ่อมบ่อยมากเลยครับ ผมเลยกลับมาเลเบลนะ มาตีกล่องซ่อม เอาตรงเสามันเยอะนะครับ ผมไม่ได้ขับกากนะ
อุ้ยตอนรอมันจะยิงทันได้ไงอ่ะถ้าผมขับแบบเนี้ยเอาดีมันจะยิงทันได้ไง ใครแม่งจะไหววะเฮ้ยแม่งรถโคตรดีอ่ะไม่แปลกเลยที่มันราคาแบบสามสิบสี่สิบล้านอ่ะเอาไปปล่อยต่อได้ปะวะเอาไปปล่อยต่อหรือว่าแลกแบบ เอ็ก เอ อะไรเงี้ย เอ็ก เอ Special อ่ะหายากมากเลยนะ เอ็ก เอ อ่ะ ไม่มีใครขับเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่มีใครขับอีหายากอ่ะหมายถึงมีอยู่แต่มีน้อยอ่ะแลกแลกได้ปะวะ
หานอนละครับ
สวัสดีครับอะไรวะ เซ็นเบอร์อะไรวะ อืม
ขอบคุณที่บอกวันนี้แค่มาถามครับพี่ชาย
ขอบคุณครับออกรถใหม่แล้วครับอ๋อใช่ครับแต่มันเป็นมือสองนะของมือสอง เขาค่อนข้างใช้งานมาค่อนข้างที่จะหนักอุ้ย
ลงคลิปด้วยนะสนุกมากครับ
อุ้ยมองมองไปเห็นพอดีอ่ะโอ้ขอบคุณครับ โอ้ ครับเสีย
สวัสดีครับ
ครับไม่รู้จะพูดคำไหนเดี๋ยวสามร้อยอ่ะ ไปให้กำลังใจในการลงคลิปโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมมากแล้วอ่ะ
Free Fire หน่อยพี่
กี่บาทอะกี่บาทอ่ะ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้อง Free Fire เหรอ รอก่อนแล้วกันนะ รอมีอารมณ์ก่อน
แล้วตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับก็เลยเอาเงินแดงมาเก็บนะพร้อมกับดูของว่าสนับเนี่ยต้องใช้อะไรตีบ้าง
ฉันนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนี่หว่า
ใช่ครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยกับการที่จะขึ้นสนับของที่หายากกว่าเงินแดงเนี่ยก็คือปูนกับสายไฟครับเพราะมันใช้เยอะมากอันนี้แค่สนับนะครับอย่าเพิ่งถามถึงเรื่องไม้นะครับจะเป็นลมแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรครับก็เลยขับรถเล่นแล้วก็มาเจอสาวคนหนึ่งครับที่เลเบลแดงไอเราเนี่ยก็คิดสงสัยซะด้วยครับว่าเขาจะไปไหนก็เลยลองขับตามเขาดู
เข้าเมืองเหรอวะ ไปทำอะไรมาน่ะ ฮะ ไม่ เมืองเหมืองมาทำอะไรเนี่ย อย่าบอกนะมันอย่าบอกนะว่ามาฟาร์มอ่ะใช่เหรอวะ ตกงาน เอ พี สาม introvert โอ้ นั่นไม่ใช่ introvert นั่นเขาไม่อยู่ อุตส่าห์ขับรถตามมา อืม ดูเธอเหมาะสมกับเขาดีนะ เราไม่คู่ควรหรอก
ด้วยว่าช่วงนี้อยากได้เงินนะครับก็เลยโพสต์ขายเบ็ดเล่นๆดูขายถูกๆเลยนะ ห้าหมื่น ก็โพสต์ได้แค่แป๊บเดียวนะก็มีใครไม่รู้นะครับมาตอบกับทวิต
ไม่ทันละแพงจังครับเอ้าไอ้เหี้ยนี่ใครวะหนึ่งหนึ่งกูเปล่า Free Fire ไอ้สัส
เดี๋ยวครับที่ขายเป็นทองหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับ
อ่าอยู่ไหนครับเดี๋ยวผมไปรับ
เดี๋ยวผมไปส่งก็ได้ครับอยู่ไหนครับ
งั้นเจอกันที่แลนแดงก็ได้ครับ
ส่งส่งโลถ่ายรูปให้หน่อยครับ
ว่าไงนะครับ
ส่ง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 โลแล้วก็ถ่ายรูปไว้หน่อยครับ
โอเคได้ครับได้
ครับผมพี่ให้ไปใส่หน้ากากก่อนวะ ใช่คนนี้ซื้อเป็ดหรือเปล่าครับ
ใช่ครับสี่ศูนย์สองศูนย์ครับ
กระเป๋า สี่สองสองศูนย์
อันนี้มีเบ็ดทองกี่อันนะครับ
มีมีมีเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ขอขอเลขหน่อยครับ
หนึ่งหก เก้าสาม
เข้าไหมครับ
เข้าเข้า
ขอบคุณครับ
ครับ ดูดูดูตังใหม่เออว่ะลืมดูตังเลยอ่ะโอนเท่าไหร่วะ ห้าหมื่นห้า หลังจากที่ขายเบ็ดไปก็ได้แวะมาทำเบ็ดใหม่นะ โชคดีครับตีแค่รอบเดียวก็ติดเลย ที่ดวงจะมาเนี่ยก็มาเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ได้โพสต์ขายอีกรอบ แต่รอบนี้ไม่มีใครสนใจเลยนะครับ ไม่มีใครทักมาเลย แล้วผมก็เริ่มง่วงแล้วล่ะครับ เพราะว่าเวลาตอนนั้นเนี่ยตีสามนะ แล้วก็ต่อด้วยการบอกลาคนดู แล้วก็ลง stream บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า